วันนี้น่าทานน่าทานไหมทุกคน นี่พอดีตรงนี้มันจะเป็นที่ที่เรียกว่า อากาศมันจะโอเพนหน่อยนะทุกคนมันสาขาสมยง4เนี่ยฉะนั้นเนี่ยพอตอนเย็นเนี่ยมันกำลังจะพระอาทิตย์ตกดินทุกคนฉะนั้นเนี่ยเราต้องปัดแมงวันนิดหนึ่งนะฮะนิดหนึ่งนะจ๊ะอินนี้มาหิวจัดนะจ๊ะแมงวัน ทุกคน มันต้องรอนิดนึงให้แสงมันจะนั่นกว่านี้แมงวันมันก็จะไปเองนะฮะเพราะว่าสาขานี้จะเป็นแบบแนว open air จากทุกคน สมยงตำซั่วมันไปแล้วนะฮะ พอเรามาช่วงเย็นๆแบบนี้มันกำลังหาที่หลบเนี่ยฮะดูน่าทานมากเลยไก่ย่างไก่ทอดไก่ย่างเนาะจะมีแบบเกรวี่น้ำซอสราดน้ำจิ้มแจ่วประมาณนี้แล้วก็คอหมูย่างทุกคน นะฮะ ร้านค้า จะอยู่ตรงเทพกุญชร25ตลาดไทยจ้ะทุกคนดูน้ำจิ้มสิปลาดุกฟูทุกคน ปลาดุกฟูนี่ก็กรอบแน่นอนดูจากสภาพแล้วนะฮะอันนี้ ต้มแซ่บจ้า ทุกคนดูสิต้มแซ่บ ดูนะ น่าทานมากๆเลยทุกคน นะครับ น่าทานมากๆสมยงจะมี4สาขา นี่สาขา4นะเลยเทพกุญชรมาเลยตลาดไทย อยู่ตรงต้นซอยจริงๆซอยเทพกุญชรมันจะมีหัวท้ายเนาะแต่นี้จะอยู่สุดซอยเลย เทพกุญชร25จ้ะ อันนี้เป็น ตำซั่วสมยงเลยนะฮะจะมีแคบหมูให้นะฮะมีถั่วงอกให้ด้วยนะครับทุกคน ไป นะ เราอยู่กับธรรมชาตินะทุกคน ก็จะมีแมลงวันบ้างนะทุกคนจะ ดูบรรยากาศสิเย็นๆพระอาทิตย์ตกนะทุกคนตรงนี้จะมีกาแฟชานมอะไรก็สั่งได้นะครับ นะฮะ สาขาที่1จะอยู่ที่พระราม9นะฮะแถวพระราม9จะมี2สาขาแล้วก็สาขาที่3เนี่ยก็จะอยู่ที่ม.กรุงเทพนะฮะทุกสาขาเนี่ย ไปได้สวยมากเลยนะฮะกำลังจะหาขยายเป็นสาขาที่5ที่6ในโอกาสต่อไปแน่นอนนะฮะ ดูสิน่าทานมากเลยทุกคน นะฮะ เดี๋ยวเราจะชิมเนาะจะชิมดูชิมนี้ก่อนก็ได้ เข้มข้นโคตรเลยทุกคนจ๋า ผัดแมงวันก่อน ขอชิมนะ คำแรกน้ำก็อร่อยแล้วว่ะ อือหือ อร่อย อร่อยมากทุกคน อันนี้ต้องคลุก นะ อันนี้สั่งแบบไม่เผ็ด ทุกคนดูสิ แต่พริกเยอะท่าทางจะเผ็ดอยู่นะใครที่ชอบเผ็ดๆนะ ก็สั่งได้นะครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยทุกคน อ่ะเข้าปากกันนะ ทุกคน อร่อยมากอยากให้ไปเปิดที่หาดใหญ่จังเลย เพราะบ้านอยู่หาดใหญ่ด้วยไงครับ อร่อย เผ็ดกำลังดีครับทุกคน อร่อยจริง อันนี้เดี๋ยวเราราดนะทุกคน อร่อยมาก อร่อยจริงๆจ้ะ อันนี้คอหมูย่างนะฮะทุกคน น้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มแบบว่ากลมกล่อมอร่อยแบบกลมกล่อมจริงๆนะทุกคน ไม่เค็มเพราะบางร้านเนี่ยบางทีจะเค็มไป แต่อันนี้คือ กลมกล่อมไม่หวานเกินอร่อยมากทุกคน เดี๋ยวจะกินเผื่อทุกคนนะ สมยงนะทุกคน สมยงสาขา4จ้าเลยตลาดไทยมานะครับทุกคนจ๋า ใครไม่มาแถวนี้ก็ไปม.กรุงเทพพระราม 9ก็ได้จ้ะ อร่อยจริงทุกคน ไม่ได้ชมนะ อร่อยจริงวิ อร่อยมากๆเลยวิ สุดยอด ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนครับ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สัปดาห์หน้าเราจะไปพัทลุงแล้วก็ตรังนะฮะจะพาไปกินกันนะฮะแล้วก็ที่หาดใหญ่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม เม้นต์กันมาได้เลยนะครับจะได้รู้จักกันนะครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้น่ากินมากทุกคน